แต่บางคนนะครับ อาจจะไม่รู้จักเลยว่านิยายเรื่องนี้มันมีตัวตนยังไงในประวัติวรรณคดีจีนนะครับหรือมันมีเรื่องนี้ด้วยเหรอมันมีหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับผมก็เลยมาขออนุญาตนะครับพูดประเด็นในเรื่องสี่ สี่หัวข้อนี้นะครับว่าห้องศิลป์คืออะไร นะครับแล้วก็ข้อที่สองคือคุณค่าและสถานะหรือสถานภาพของวรรณกรรมเรื่องนี้ในประวัติวรรณคดีจีนนะครับแล้วก็ข้อสามห้องศิลป์แตะในสังคมไทยแล้วก็พูดถึงในแวดวงวิชาการจีนนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นตัวตนขึ้นมานะครับของ นิยายเรื่องนี้ว่า ภาพรวมแล้ว ผู้แต่งเขาต้องการแต่งอะไรไม่ใช่แต่งนาจาหรอกไม่ได้แต่งเทพสามตาหรอกไม่ได้แต่งไม่ได้แต่งเทพสามองค์นี้แน่นอนถูกไหมครับแต่เนื่องจากว่าบุคลิกของของตัวละครของทั้งทั้งสามตัวนี้มันโดดเด่นหรือเปล่าเขาก็เลยเอานำมาสร้างนำมาสร้างเป็น เป็นละครหรือเป็นหนัง นะครับหรือมันเกี่ยวข้องยังไงหรือคนคนทั่วๆไปทำไมถึงคิดว่านาจาหรือเทพสามตามีมีความสำคัญเขาได้ดึงมาสร้างเป็นเป็นหนังต่างหากนะครับแต่จริงๆแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่องนี้อ่าเขามีวิธีการในการสร้างที่ที่ที่ทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะได้ทราบถึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกก่อนอ่าห้องศิลป์คืออะไรหรือใช้ฮอนกฮูกก็ได้ นะครับในตลาดหนังสือในประเทศไทยใช้อยู่สองตัวคือห้องศิลป์หรือหรือว่าห้องฮอนกฮูกคือห้อง ห้องศิลป์ search ได้ใน Google ว่าจะมีขึ้นขึ้นชื่อว่าห้องศิลป์กับห้องศิลป์ขึ้นมาสองอันนี้นะครับเดี๋ยวสุดท้ายพอพูดถึงห้องศิลป์ในสังคมไทยผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งว่าถ้าสมมติจะหาอ่านนิยายแปลเล่มนี้หรืออ่านดีหรือไม่อ่านดีหรือจะอ่านดูหนังก็พอแล้วนะครับหรือว่าจะอ่านจีนเลยก็ได้นะครับ โอเคนะครับห้องศิลป์มาจากคำว่าเฟิงเฟิงเสินเป็นชื่อ สองตัวแรกของนิยายเต็มของชื่อนี้ชื่อนี้คือเฟิงเสินเหยียนอี้ถูกไหมนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้เราข้ามไปอันแรกนะครับจะเห็นคำว่าเฟิงเสินเหยียนอี้ชื่อชื่อเต็มนี้เป็นชื่อนิยายเรื่องนี้นะครับที่แพร่หลายและรู้จักกันดีใน นิยายโบราณในสมัยราชวงศ์หมิงของจีนนะครับ เพราะฉะนั้น ห้องนี้อ่ะห้องศิลป์เนี่ยนะครับก็ย่อมาจากคำว่าเฟิงเสิน เฟิงแปลว่าอะไรอ่านะครับย่อมาจากเฟิงเสินแล้วเขาละอ่าเขาละเหยียนอี้ไว้เหมือนกับซันจริงๆนิยายสามก๊กบ้านเราชื่อชื่อเต็มมันคือซันกัวเหยียนอี้ใช่ไหมก็ย่อมาแค่สองคำแรกไงคือซันกัวคือสามก๊กวิธีการย่อของคนสมัยก่อนก็ให้ให้ฟังแล้วก็ชับง่ายก็เลยเหลือแค่สองตัวแรก นะครับโอเคนะครับอ่าเฟิงอ่าผมจบภาษามาผมขอใช้วิธีแนวทางทางภาษาในการให้เห็นเล็กน้อยคือเฟิงเป็น verb นะครับเป็นเป็นคำกริยาหมายถึงสถาปนาหรือแต่งตั้ง แต่งตั้งนะครับ ส่วนเฉินอ่าเฉินเป็นคำนามเป็นกรรมหมายถึงเทพหรือเทวดา นะครับเพราะฉะนั้นชื่อเรื่องถ้าตีความจากตัวอักษร เราตีความจากตัวอักษรก่อนนะครับว่ามันคืออะไรมันก็คือการสถาปนาเทวดา มันพูดถึงนาจาไหม มีคำว่านาจาปะไม่มีมีคำว่าหยางเจียนหรือว่าเทพสามตาไหมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นหยางเจียนกับนาจาเป็นแค่ตัวเล็กๆตัวเดียวเท่านั้นที่ที่เอ่อบางทีอาจจะปรากฏออกมาบ่อยมากหน่อยในในนิยายแต่ถามว่าเป็นตัวเอกหรือเปล่าอ่ะนะครับไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าดูจากชื่อเฟิงเสินก็หมายถึงการสถาปนาเทวดา นะครับเป็นนิยายที่พูดเกี่ยวกับเรื่องการสถาปนาเทวดาแน่นอนอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วเหยียนอี้นะครับ เรียนวรรณกรรมจีนมาซันกัวเหยียนอี้เหยียนอี้แปลว่าอะไรแปลว่านิยายที่มีรูปแบบการประพันธ์แบบแบ่งเป็นบทบทเนื้อหาหลักอ้างอิงจากเรื่องราวในประวัติศาสตร์หรือตำนานต่างๆในประวัติศาสตร์ นะครับ อันนี้แปลมาจากเด็กเล่มนี้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราตีความเฉพาะเฟิงเสินบวกกับเหยียนอี้ก็หมายถึง นิยายอิงประวัติศาสตร์หรือเปล่าหรือตำนานในการแต่งตั้งหรือสถาปนาเทพเจ้าถูกไหมครับ อ่ะ อาจารย์หลวงพ่อนะครับได้ให้ความหมายว่านิยายอิงพงศาวดาร นะครับ ส่วนนะครับอาจารย์สันติและอาจารย์นวรัตน์ก็ก็ให้ความหมายว่าการให้ความหมายของเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ นะครับ ส่วนอาจารย์ถาวรนะครับได้เขียนคำนิยมชวนอ่านเรื่องห้องศิลป์มารวมเล่มตีพิมพ์ใหม่นะครับก็ท่านก็แปลเลยว่าเป็นนิยายเรื่องแต่งตั้งเทพเจ้า นิยายเกี่ยวกับเรื่องการแต่งตั้งเทพเจ้า อ่า แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ให้ความหมายว่าเป็นนิยายแสดงความหมายประวัติอันนี้มาหมดเลยแสดงความหมายและประวัติในการแต่งตั้งเทพเจ้าเพราะว่าเขาตีความจากคำว่าเหยียนอี้มีคำว่าประวัตินิดหนึ่ง ประวัตินิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับมุมมองของนักวิชาการในการตีความถ้าเราถ้าเรา เอ่อมุมมองว่าเราดูเพื่อความสนุกอ่านเพื่อความสนุกก็ดูหนังไปอ่านนิยายไปนะครับ เอ่อในวงนักวิชาการวรรณคดีจีนนะครับก็ เอ่อเขามีความเห็นที่ค่อนข้างสอดคล้องกันว่าเป็นเกี่ยวเป็นเขามองว่าเป็นนิยายไม่ได้เป็นไม่มาไม่ได้เป็นว่าอิงอิงอิงพงศาวดารนะครับ อ่ะอันนี้คือให้ให้ความหมายว่าห้องศิลป์คืออะไรเพราะบางทีบางทีเห็นเห็นเขาห้องศิลป์ปุ๊บหรือว่าห้องห้องหุ่นหรือเปล่า ถูกไหมครับถ้าคน